วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อเตือนสติ และให้ตระหนักถึงความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน มิได้มีเจตนาส่งเสริมความรุนแรงแต่อย่างใด
ใจไปแล้วช้าไปแล้ว ได้อีกได้อีก ได้อีก ได้อีก ก็ เฮ้ยทีเดียวขึ้นได้เลยอ่ะ เจ๋งอ่ะ ขอบคุณ driver
ก็หนูเดือดร้อนมันหาหน่อย ใช่หนูจะเตรียมกระเป๋าไปกับเขา
ขับแมงแบบเด้งไปขวามาอยู่สายโคตรแมงเอ้ย
โอ้วันนี้แบบ ควันขึ้น รถโจ๊ก
นะคะอันนี้ก็คือขวาง ขวางทั้งซอยเลย
ไม่อยากเชื่อรถเก๋งจะ
นักข่าวเริ่มลงแล้วนะครับ
ชนมา
ผมจะมานี่เฉย มาปัดโทรศัพท์ผมร่วงด้วยเนี่ย ผมทำอะไรผิดเนี่ยผมถามหน่อยดิเนี่ย
ฟังก่อน
เนี่ย เออ ผมทำอะไรผิดผมมาผมมาทุกวันบ้านผมอยู่นี่
ตำรวจตรวจตำรวจตรวจเออ
เออตรวจแล้วไม่วิ่งมาใส่ผมอย่างนี้
ก็เห็นเราเหมือนอะไรกับวินมอเตอร์ไซค์นะ
ไม่วินผมเมียมาประจำผมก็ให้ดูเบอร์แล้วเมื่อกี้เนี่ย
เราไปนั่งวินมา
เนี่ยพี่เนี่ย
เออมา
เออ
นี่นะ บุหรี่ไฟฟ้าเดินเดินเอาไปที่ไม่เกี่ยวเองเดินได้ทิ้งเมื่อกี้เห็นอยู่
ไม่ใช่ของผมครับ ผมจะไปเยี่ยวครับผมเดินดูรถทุกวันครับ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งเดินไปดิ เอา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 เปิดรถเปิดรถ
มั่วแล้วอยู่เฉย
เปิดรถดูหน่อย
โอ้โห
ๆรถผมจอดอยู่เฉยๆจะมาอันนี้ผมรถผมได้ไงดูได้เลยครับรถผมอะ
ตำรวจตรวจ
เออ เขาตรวจได้หมดนั่นแหละ
จะมาค้นรถผม
เราเห็นเราเห็นตำรวจเราเดินหนีไปนู่นน่ะ
ไม่ไม่
ผมจับ
มันมีเหตุต้องสงสัย
ฮะ
ผมดูรถผมทุกวัน
มันมีเหตุต้องสงสัยไหมเองเดินรอบไปนู่นน่ะ
เห็นตำรวจอะไรเรา
ผมเดินทุกวันครับผมเดินทุกวันผมลงบินผมเดินทุกวัน
เออไม่เกี่ยว เองเดินมานี่เดินมานี่
จะมาอย่างนี้กับผมไม่ได้หรอก
มามาดูมาดู
ถ่ายมานี่ถ่ายมา เองเดินมานี่แล้วก็ไปทิ้งตรงนี้ใช่ไหม
ผมจะเดินมานี่แล้วพี่มาดึงผม
เออ ก็เดินไปดิเองเดินหลบทำไม
เออผมจะเดินดูรถผมนี่มานี่
ฮะ เองเดินหลบมานี่แล้วเอาอะไรมาทิ้ง
ผมไม่ได้ทิ้งกับคนได้เลยตรวจเยี่ยวได้เลยถ้าผมผิดอะ เออแล้วจะมาดึงโทรศัพท์ผมล่วงอะไรอย่างเงี้ย
ล่วงอะไรอย่าพูดนะอย่าพูดนะ
เอามันล่วงตรงนี้เมื่อกี้เนี่ย
เอาล่วงมือเองล่วงเอง ฮะ
มั่วแล้ว
ไม่ไม่
ดูกล้องหน้ารถผมได้ผมเปิดกล้องดูหมดแหละ
เออ
รถผมมีกล้องหมดเลยทำงานตลอดเวลากล้องรถผมอะ
เออเออเออได้ตรวจสอบได้หมดเลย
เออจะมาวิ่งใส่ผมอย่างนี้ไม่ได้
เอาเอา
มันมีต้อง
ผมประชาชนคนเดียวตัวเล็กคนเดียวเนี่ย เออผมผิดอะไรผมผิดอะไร
เออแล้วพี่ตรวจได้หมดแล้วหนุ่ม
ตำรวจตรวจเออ
เอาเอาบัตรมาตรวจสอบดิมีมีประวัติอะไรไหมเนี่ย
เอาเอาบัตรมาช่วยไหมหนุ่ม
ผมไม่มีหรอกประวัติผมอะไม่เคยมีติดคุกหรอก มีลายสักก็ไม่ได้ถือว่าคนติดคุกมาผมบอกให้ผมไม่มีประวัติอะไรเลย
ลงมา
ลงมาลงมา
มีแต่พี่พูดแรงคนเดียวพูดคนอื่นเขาไม่เห็นพูดอะไรพี่เขา
ทำไมทำไมล่ะหนุ่มเอ้ย
จะชวนทะเลาะทำไมล่ะ
ฮะ
มันจะมามั่วกับผมอย่างนี้ไม่ได้หรอก
ไม่ใช่เองเดินหนีไปอ่ะ
ผมจะไปดูรถผมดูทุกวันว่าแบตน้ำมันผม
ฟังฟังก่อนเราพูดช้า
นี่นะอันนี้สามารถจับได้นะครับ
ผมไม่ใช่ของผม เอาหลักฐานเลยมาจับผมอ่ะ
เองเดินหนีไปทิ้ง
ผม
สู้สู้กัน
ผมดูรถทุกวันครับ
เอาสู้กัน
ก่อนผมจะขึ้นรถอ่ะ
สู้กัน นะ เช็คบัตรดูพวกเรา แม่
เราทำอะไรก็รู้ตัวเองเนาะหนุ่ม
ไม่ผมผมไม่ได้ทำอะไรผิดอยู่แล้ว ผม ไอ้นี้อยู่แล้ว ผมตกใจวิ่งมาหาผมเนาะ
เอาเองเดินรอบไปทำไมเห็นรถตำรวจอ่ะ
ผมเดินดูทุกวันครับดูแบตแล้วก็ดูถังน้ำมันผมถังนู้นครับผมดูทุกวัน
เราเจอตำรวจแล้วเราก็เออมีพิรุธหนุ่ม
ไม่ตรวจเยี่ยวได้ผมไม่มีพิรุธอะไรครับ ผมก็เดินอยู่อย่างนี้ทุกวันอยู่แล้วผมก็คิดว่าไม่ได้พี่ไม่ได้จอดพี่ขี่ไป
มันมีเหตุต้องสงสัยหนุ่ม
ต้องใส่อะไรครับ เอาผมก็ถามว่าต้องสงสัยอะไรพี่
เองเห็นรถตำรวจแล้วเองกำอย่างนี้เลยเดินอ้อมไปนู่น
ผมดูถังน้ำมันผมพี่พอวินจอดปุ๊บผมจ่ายตังค์ปุ๊บ ผมก็มาผมก็จ่ายตังค์ปุ๊บ
ดีๆแล้วพี่
ไม่ผม
ได้ยินแล้ว
ผมไม่ได้ยิน ผมก็นึกว่าพี่ไปแล้ว
เมื่อกี้
เห็นอยู่หนุ่ม
เขา
หันมาอยู่เราหันมาอยู่